ศิลปะป้องกันตัวนั้นถือเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่เน้นการเรียนรู้และฝึกฝน โดยในปัจจุบันได้มีการศึกษากันอย่างแพร่หลายทั้งในเชิงกีฬาและเพื่อออกกำลังกาย ในประเทศไทยกีฬามวยไทยถือเป็นศิลปะการต่อสู้เก่าแก่และมีความโดดเด่นทั้งการตั้งรับและตอบโต้ ซึ่งปัจจุบันกีฬามวยไทยยังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก จนมีชาวต่างชาติได้ไปตั้งกระทู้คำถามในเว็บไซต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าเขาคิดที่จะเรียนศิลปะป้องกันตัวเขาควรเลือกเรียนอะไรระหว่างมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง และก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย รวมถึงเปรียบเทียบมวยไทยกับศิลปะการต่อสู้ของชาติอื่นๆด้วยเช่น เทควันโด โดยเราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันค่ะว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ความคิดเห็นแรกได้บอกว่า นี่ถือเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียว ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการรูปแบบการฝึกแบบไหน ถ้าคุณต้องการที่จะไปแข่งขัน MMA ผมก็อยากจะแนะนำมวยไทย เพราะมวยไทยมันเป็นรูปแบบที่ผู้ชายส่วนใหญ่เลือกที่จะฝึก แต่ถ้าการแข่งขันไม่ใช่เป้าหมายของคุณผมก็ขอแนะนำให้คุณลองฝึกทั้งสองแบบ แล้วลองดูว่าอันไหนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ความคิดเห็นถัดไปค่ะ ท่านนี้เคยฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาแล้วหลายอย่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเขาบอกว่าต้องเป็นมวยไทยอย่างแน่นอน ฉันมีเพื่อนที่ฝึกฝนทั้งสองแบบ และเขาก็บอกเช่นกันว่ามวยไทยนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่า ส่วนตัวฉันเองก็มีโอกาสได้ฝึกฝนมวยไทยมาตลอดหลายปี และฉันก็ยังได้ฝึกฝนกับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งด้วย และทุกๆ ครั้งที่ฝึกฉันรู้สึกได้จริงๆว่ามันง่ายกว่าการฝึกฝนกับมวยไทย ถ้าคุณมีโอกาสได้เห็นคู่ต่อสู้ที่เป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่ง ถ้าเขาเตะไม่กี่ครั้งคุณก็จะสามารถคาดเดาได้เลยว่า ต่อไปพวกเขาจะเตะอย่างไร การเตะแต่ละครั้งของคิกบ็อกซิ่งนั้นต้องใช้เวลาในการขยับร่างกาย และเป็นการง่ายอย่างมากในการสู้กลับด้วยการเตะแบบมวยไทย นอกจากนี้การฝึกกีฬาคิกบ็อกซิ่งแบบดั้งเดิมนั้นจะไม่ได้ฝึกฝนในเรื่องการเตะต่ำ ซึ่งสำหรับนักมวยไทยแล้ว การเตะต่ำถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญในการตัดกำลังคู่ต่อสู้ นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งนั้นจะไม่รู้วิธีในการป้องกันการเตะต่ำ และคุณสามารถเอาชนะพวกเขาได้จากการโจมตีที่ขาได้โดยง่าย บางครั้งมันอาจจะดูไม่น่าประทับใจ แต่ถ้าคุณลองโดนเตะแบบมวยไทยที่ขาสัก 2-3 ครั้ง คุณก็จะรู้ซึ้งถึงความหมายที่ฉันต้องการจะสื่อเลยทีเดียว ความคิดเห็นของฉันอาจจะมีความลำเอียงเข้าข้างมวยไทย เพราะว่าฉันรักกีฬามวยไทยมากๆ และอยากจะส่งเสริมมากกว่ากีฬาอื่นๆ แต่ถ้าจะพูดถึงเป้าหมายการฝึกฝน ฉันก็ยังยืนยันว่ามวยไทยนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด ความคิดเห็นถัดไปค่ะก็ได้เปรียบเทียบระหว่างมวยไทยกับเทควันโด โดยเขาได้บอกว่า มวยไทยนั้นดีกว่าอย่างแน่นอน เทควันโดนั้นเป็นกีฬากึ่งปะทะส่วนมวยไทยนั้นเป็นกีฬาปะทะโดยตรง มีความโหดร้ายรุนแรงเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก ในการที่จะเรียนรู้ไว้ใช้ป้องกันตัวเช่นเดียวกับกีฬา MMA ก็มีความยอดเยี่ยมในการใช้ป้องกันตัวด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมา ท่านนี้ก็เคยเรียนศิลปะการต่อสู้ทั้งยูยิสุ มวยไทย ยูโด และมวยสากล โดยเขาได้บอกว่า ถ้าคุณมุ่งเน้นในเรื่องของการป้องกันตัว มวยไทยถือว่าดีกว่า ในปัจจุบันนี้คิกบ็อกซิ่งส่วนใหญ่นั้นจะนำเอาสไตล์การเตะแบบมวยไทยมาผสมผสานเข้ามาให้เรียนรู้ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเรียนคิกบ็อกซิ่งก็จะได้สัมผัสกับมวยไทยไปในตัวด้วย ความคิดเห็นถัดไปค่ะได้กล่าวว่า ฉันเห็นด้วยว่าเป็นมวยไทยอย่างแน่นอน เพราะคุณจะได้เรียนรู้ที่จะโจมตีด้วยเข่าและศอก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์กอดรัดหรือมีระยะห่าง ความคิดเห็นถัดไปค่ะได้บอกว่ามวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังมาก โดยจะเน้นการใช้ขาแต่มันก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ฉันอยากที่จะแนะนำให้คุณไปเรียนกับผู้ฝึกสอนที่เก่งๆ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นไม่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมมากนัก ความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า อย่าลืมว่าคิกบ็อกซิ่งนั้นคือกีฬาที่รวมเอามวยสากลเข้ากับรูปแบบการเตะที่หลากหลาย คิกบ็อกซิ่งแบบอเมริกาเหนือตอนนี้ใกล้จะหมดความนิยมเพราะมันไม่มีการเตะหรือใช้ขาซึ่งเป็นข้อเสีย เพราะการเตะที่ขาในสถานการณ์จริงและในการแข่งขัน MMA คิกบ็อกซิ่งแบบยุโรปนั้นมีการใช้ขาเป็นอาวุธและมีประสิทธิภาพมากกว่า ถ้าเทียบทั้งสองอย่างคิกบ็อกซิ่งน่าจะดีที่สุด แต่สิ่งที่คิกบ็อกซิ่งดูจะเน้นมากกว่าก็คือในเรื่องของการชกเมื่อเทียบกับมวยไทย มวยไทยอาจจะดูอ่อนแอกว่าถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการใช้หมัด แต่อย่างที่กล่าวไป มวยไทยนั้นมีทั้งเข่า ศอก การกอด การเตะขา ถ้าพูดถึงในรูปแบบของสไตล์การบุกมวยไทยคือที่สุด กีฬาประเภทมวยนั้นต้องยกย่องมวยไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่สังเวียน MMA ที่ซึ่งการเตะนั้นมีความอันตราย ความคิดเห็นถัดไปก็ได้กล่าวว่ามวยไทยนั้นดีกว่าแน่นอน แม้ว่าคุณจะไม่สามารถจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นระดับอาจารย์ได้ง่ายๆเพียงในระยะเวลาไม่กี่เดือน แต่คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะใช้มันเป็นศิลปะป้องกันตัวเองได้ ความคิดเห็นถัดไปได้กล่าวว่า คิกบ็อกซิ่งแบบญี่ปุ่นนั้นมีความเหมาะสมและเข้ากับกฎการแข่งขันของ K1 มากกว่า ในขณะที่มวยไทยก็ดีกว่าในแง่ของกฎการแข่งขันของมวยไทยเอง ส่วนในการต่อสู้บนท้องถนนคิกบ็อกซิ่งแบบญี่ปุ่นนั้นเห็นได้ชัดเจนว่าดีกว่า ความคิดเห็นถัดไปก็ได้บอกว่า ผมเริ่มต้นฝึกฝนตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ศิลปะการต่อสู้สองอย่างหลักๆที่ผสมกันอยู่ในการแข่งขัน MMA ก็คือมวยไทยและยูยิตสูของบราซิล ศิลปะการต่อสู้ทั้งสองแบบนี้เป็นศิลปะหลักที่ถูกนำมาผสมผสานและปรับปรุงทำให้ศิลปะการต่อสู้ทั้งสองอย่างนี้สามารถใช้ได้ในชีวิตจริง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ก็ได้บอกว่า มวยไทยนั้นเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลัง และมักจะมุ่งเน้นในการใช้ขาและมันก็จะเป็นผลดีมากๆในการใช้สำหรับป้องกันตัว ถ้าคุณต้องการใช้เพียงแค่ขาเป็นหลักเท่านั้น ฉันอยู่ในวงการกีฬาเทควันโดและก็อยากจะแนะนำมากๆสำหรับใช้มันเป็นเครื่องป้องกันตัว เพราะมันมีความเหมาะสมรวมถึงมีประสิทธิภาพถ้าใช้มันในทางที่ถูกต้อง ความคิดเห็นของท่านถัดไปก็ได้บอกว่า การเรียนรู้มวยไทยเพื่อการป้องกันตัวนั้นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายในการที่จะเป็นนักมวยหรือมีความฝันในการที่จะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ คุณก็จะต้องเริ่มเรียนรู้จากการต่อสู้ขั้นพื้นฐานเหมือนกัน และความคิดเห็นต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า โดยส่วนตัวแล้วฉันมีความสนใจในการเรียนรู้มวยไทยเพื่อใช้เป็นศิลปะการต่อสู้ แต่มันไม่ค่อยจะมียิมมวยไทยเปิดการเรียนการสอนบริเวณที่ฉันอยู่อาศัยมากนัก และมันมีราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียว จนในที่สุดฉันก็พบกับสถานที่ในการเรียนกีฬาคิกบ็อกซิ่งซึ่งมีราคาถูกกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของฉัน คำถามของฉันก็คืออะไรคือความแตกต่างที่สำคัญระหว่างมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่ง และมันมีความสำคัญมากพอหรือไม่ ถ้าหากฉันจะเข้าคอร์สเรียนคิกบ็อกซิ่ง และเลือกที่จะเรียนรู้มวยไทยด้วยตัวเอง แต่โดยพื้นฐานกีฬาคิกบ็อกซิ่งนั้น จะสอนพื้นฐานของมวยไทยอยู่แล้ว และกีฬาคิกบ็อกซิ่งนั้นก็คือกีฬามวยที่รวมเอาการใช้ขาและการเตะมาใช้ในการเป็นเครื่องมือป้องกันตัวอีกด้วย ความคิดเห็นของท่านถัดไปก็ได้บอกว่า ถ้าเทียบระหว่างมวยไทยกับเทควันโด ฉันขอเลือกมวยไทย กีฬาทั้งสองชนิดนั้นเป็นศิลปะที่มุ่งเน้นการแข่งขัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นศิลปะการป้องกันตัวที่ดีที่สุด มันอาจจะดีกว่าถ้าเราไปเรียนรู้กีฬาอย่างยูยิตสู เราต้องใช้เวลาพอสมควร ในการที่คุณจะนำมันมาใช้ป้องกันตัวได้จริงๆ หรือถ้าอยากจะเรียนรู้การป้องกันตัวก็สามารถหาคลาสการป้องกันตัวได้โดยเฉพาะ คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีหลบเลี่ยงจากการโดนจับโดนมัดรวมไปถึงเทคนิคการต่อสู้ การเรียนรู้ที่จะป้องกันเป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าคุณสามารถป้องกันตัวเองได้ตั้งแต่แรก มันก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องออกแรงต่อสู้ และในความคิดเห็นสุดท้ายก็ได้กล่าวว่า มวยไทยนั้นมีความคล้ายกับคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งตอนนี้กฎกติกาหรือข้อจำกัดที่น้อยกว่า สามารถใช้เข่า ศอก และเตะขาได้ เพราะฉะนั้นมันจึงดีกว่าในการเรียนรู้ไว้สำหรับใช้ป้องกันตัว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อกีฬามวยไทย จากคอมเมนต์ส่วนมากจะเห็นได้ว่า มวยไทยนั้นยังเป็นที่นิยมและชื่นชอบของชาวต่างชาติ แต่สำหรับแอดแล้วการเลือกที่จะเรียนกีฬาชนิดใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคน เพราะการเลือกทำในสิ่งที่ชอบก็น่าจะทำให้เรานั้นฝึกฝนได้อย่างมีความสุขและตั้งใจกับสิ่งที่เลือก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ